นี่ก๋วยจั๊บพิเศษ พิเศษเลือด ไม่ใส่ไข่ ใส่ลงไป น้ำเยอะๆห้องพิงนี่แหละ ใส่คะน้าด้วย เส้นใส่ลงไป ใส่ข้างในไปด้วยบางที เรียบร้อย น้ำเยอะๆ นี่เป็นไง เทียมเจียว บึบลงไป หอมบึบลงไป นี่ ใส่เนื้อเปื่อยลงไปด้วย นี่ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ทำเองกินเอง ให้นางนั่นเลยจ้า เป็นเกียรตินางกับสองสาวได้อยู่อ่ะ กินก๋วยจั๊บสดร้อนๆแต่ว่าบ้านปรุงฮะ
อ๋อ แต่กระเพาะจังได๋คือกินหลายเนี่ย
ฮะ เอ้า กระเพาะขยายแล้ว <laughs> นี่
ช็อตฟิลมากเอาละ
เออจะติดต่อบ้างไหนนะ
คนไข้บ่ติดตามซะเนาะ
<laughs> หมอหมอหมอบอก
บอกหมอเรียบร้อย บอกบอ บอกหมอเรียบร้อย ปื๊ดบ่ได้บ้านปรุงเลยพี่น้อง อืม
ลูกไม่ขาดเนาะ
ฮ้อน
ใส่จั่งใดก็ได้
ว้ายบ่ว่าแล้วเพียเส้น กูบ่ได้กินก๋วยจั๊บโดนล่ะ มื้อวาน
<laughs> บ่ได้กินหยังก็ฮะ
อืมคือคือบ่มีไข่ต้ม
เดินมา อุ้ยหัวกับฟูกพวกหัว
ฮ้อนเด้อ
ฮ้อนมือ ขออนุญาตไปปรุงนะคะ
เอา
แมงวันก็หลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีปรุงนี่เผ็ดๆใส่ไปเลย ไม่ต้อง
กินอยู่หลายๆเด้อ
ฝ่าปรุง เออบ่หลายดอก อืม ใส่ลงไป นี่ใส่ถั่วป่นไปด้วย นี่บึ้มไปเลย น้ำส้ม I love sodium นี่พริกไทย อันที่อันนี้คือช่วงนี้ แมงวันหลาย คนมัน ผู้ใดมักรสใดก็ปรุงเอาเด้อ แซ่บ ชิม ยังไม่เปรี้ยว
แม่จริงๆมันปรุงเปลือง
พอ บ่เปลืองบ่เปลือง
มันใส่บักทั่วแม่จนเบิดเลย
โอ้ยมีหน่อยเดียวหนึ่งปอบสู นี่เรียบร้อย ที่จริงมันเต็มปุกเด้สูปรุงก่อนกูมันก็เลยเบิดเห็นบอกกูเลยได้ใส่หน่อยเดียวซะ
เราเอาแน่ใดก็ได้
อ่ะก็ว่าแล้วเนาะ <laughs> นี่
บ่เงียบ
สดร้อนๆเลยบัดนี้
เขาคือบ่ไปเรียนใหม่อ่ะ
อุ้ยบ่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่าน้ำตาลอยู่กับยาย่า
เรียนเรื่องนี้เรียนบ่กินเลย
อืม พิเศษเลือด
กินน้ำแน่เลือดนั่น
อืมอืม เอาเอา <coughs> ตักเอา คือยังแน่นหนังเลือดเลยนะ
นางพอยีหม่ำแล้วอ่ะ
อืม
สิหยิบเอาหมากใส่
เออ จะมาตักคือแฮะ
ว่า
พูดเอา
โอ้
<laughs> ห่อน
โอ้ยอื่นแล้ว
อืม <laughs> เออให้มันไปพองในกระเพาะมันละ
มันพองอยู่ดีดิ
อืม มันแข็งแล้วถัง อืม อืมเน้นเน้นหมูสับ เน้นเลือด
กินบ่เบิดเอาไว้กินมื้อแลง
อืมเบิดมือ
ต้มเหมือนคือนะ
อืม
บ่บ่เบิดกะบ่รู้
บอกงานปิดร้านก็หิวอีกมันย่อย กะกินข้าวแลง
จริง
มื้อคืนแม่กูตำหุงแซ่บแซ่บ
คือบ่แบ่งไว้
บ่แม่มึงสิตำอีกอยู่บ่มึง
ถามแม่กูยัง แซ่บอีหลีบ่อีหลีซะ
อืม
แซ่บ
มันก็แรงมันก็ย่องให้เด้อติล่ะให้เพิ่นได้ยินนั่นแหมให้เราตำอีก
มึง แล้วก็เอิ้นกู
ตำอีหลี
ป้ามยายว่าไปสิสู้เด้แม่มัน
อืม
แต่ว่าเพิ่นตำ
ตำอีกก็กินแต่มื้อแลงเบิ่งทรงแล้วทอดเนื้อ
นั่นแหละ
เพราะว่ามักไว้แล้ว
อืมตอนเนื้อเข้ากันเด้กับตำบักแตง
ตำ
ตำบักหุ่ง
ตำหุ่ง
เฮ้ย
เอากันเบิดตำหัวตำแตงมาตะตำ
อย่าลืมเป่าหูเด้อเป่าหูเด้อแบบตำสิได้หลายกว่าเก่าได้เด้อ
อืม มึงบอกอยู่นี่เนี่ยอยากอยากอยากได้ยินแล้ว
บอกบ่ค่อยดังหรอกเราบ่ได้ยินหรอก
อืม
มา
บ่ค่อยได้ดังเลย
แม่เป็นไงแซ่บบ่ตำหู
แม่เฮาตำหุ่งแซ่บแซ่บ
มาแรงเราจะตำเนาะ
ตำน่าจะ
แล้วบอกเป็นยังมักเนาะ
หมักเนาะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าแซ่บอีหลีสุดปลาแดก
ก็นั่นแหละ
อันนี้คือตอนนี้
มาแรกมึงอย่าลืมบอกอีกทีนึง
อืม
สีนางบดี
เดี๋ยวหยอดมากินไหม ว่าพื้นคนก่อนมาเป็นแนวเราสิปิดคลิปนะว่าพื้นสิว่าพื้นคน <laughs> แอบว่าเอามาเอาความจริงมาบอกเลย